สวัสดีครับเรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีสิงห์นะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในปี 2565 นี้นี่เองนะครับว่าคนสิงห์ทิศทางจะเป็นยังไงช่วงไหนควรจะทำเยอะๆช่วงไหนควรจะทำน้อยๆนะครับ บอกแบบนี้นะครับคนสิงห์เนี่ย ปี 65 นี้ดาวย้ายเดินกันอุตลุดทีเดียวแล้วที่สำคัญเป็นดาวใหญ่ด้วยนะครับแน่นอนมันก็จะส่งผลกับคนสิงห์นะครับแต่ทีเนี้ย พื้นดวงแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับวาสนาสำคัญที่สุดก็คือเวลาตกฟากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เช่นถ้าบางคนวาสนาการเงินร่ำรวยแล้วจะประสบความสำเร็จชีวิตมีความสุขบางทีคนที่วาสนาการเงินไม่ค่อยดีแต่วาสนาครอบครัวความรักดีเขาก็มีความสุขกว่านะครับเพราะฉะนั้น ดวง70เจ้าชะตาเลือกกระทำเอง30นะครับคนสิงห์เนี่ยเป็นดวงปิ่มๆสักนิดนึงอาจารย์ก็อยากอธิบายให้เข้าใจแบบนี้นะครับ ดวงชะตาคนเนี่ยครับ มันก็คือทำไม70 30นะครับเช่นดวงบางคนเกิดมาเกรด3นะครับ เกรด3เนี่ยสมัยเรียนหนังสือเราก็มีตั้งแต่70คะแนนถึง79คะแนนพอ80คะแนนมันเป็นเกรด4นะครับ ทีเนี้ยดวงท่านอยู่เกรด3ก็จริงนะครับ แต่ว่า เกรดถ้าท่านทำตัวดีนะครับปฏิพฤติปฏิบัติดีนะครับอยู่ในครรลองคองธรรมแล้วก็พยายามทำชีวิตให้มันดีเนี่ยชีวิตท่านก็สามารถไป79คะแนนคือติดเกรด4ได้แต่ถ้าท่านทำไม่ดีเนี่ยชีวิตท่านก็อาจจะไปติด70คะแนนหรือติดกับเกรด2นั่นเองนะครับเห็นไหมครับดวง70เจ้าชะตาเลือกกระทำเอง30คนสิงห์เนี่ยจะมีจังหวะดีๆอยู่ 3-4 เดือนหรือไตรมาสแรกของปีนะครับที่ว่า ท่านยังสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะๆนะครับ แล้วชีวิตท่านก็จะสามารถประคับประคองหลุดไปได้ใบแบบนี้นะครับปี65จะไม่ใช่ปีที่ดีเท่าไหร่ของคนสิงห์นะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็ไม่ถึงกับแย่นักครับถ้าท่านทำได้ดีวางรากฐานได้ดี ชะตาของคนสิงห์เนี่ยนะครับจะเริ่มขยับฟื้นตัวดีขึ้นมากๆจริงๆจังๆหลายปีหน่อยมันจะต้องนับตั้งแต่ปี66 67 68ไปนะครับโดยเฉพาะกลางปี66ฟังแล้วอย่าแย่นะครับชีวิตคนเนี่ย มันก็มีช่วงดีช่วงกลางๆช่วงธรรมดา ทีนี้ถ้าท่านทำได้ดีใน4เดือนแรกถ้าท่านดูจากตารางที่อาจารย์ทำให้ดูเนี่ยนะครับดาวมันจะไปมารุมมาตุ้มอยู่เยอะทีเดียวเลยนะครับคนสิงห์ไล่มาตั้งแต่ภพปุตตะนะครับถ้าท่านได้เริ่มต้นทำอะไรเนี่ยแล้วก็ไปอริเห็นไหมครับแต่ขณะนั้นพฤหัสมันยังเล็งลัคนาท่านอยู่มันจะให้คุณมากๆเลยนะครับ จากนั้น ดาวก็จะไปมารุมมาตุ้มกันที่ ที่ภพ เล็งชะตาท่านนะครับจากนั้นก็เดินไปสู่ภพมรณะภพมรณะเนี่ยมันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับในเมื่อถ้าเรารู้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเตรียมรับมือได้นะครับหรือเรารู้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวฝนจะตกนะครับเราก็อาจจะเตรียมตุ่มไว้รองน้ำนี่ได้ประโยชน์อีกนะครับหรือเราก็อาจจะเตรียมปิดบ้านปิดประตูหน้าต่างไว้นะครับแล้วก็เตรียมหาหนังหาขนมอร่อยๆไว้กินทีนี้ชีวิตท่านก็จะฟินทีเดียวครับคนที่เข้าใจเรื่องดวงชะตาแล้วใช้ดวงชะตาให้เป็นประโยชน์เขาจะใช้วิธีนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นคนสิงห์ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เกิดมายืดยาวแล้วทีนี้ท่านเป็นคนลัคนาสิงห์หรือเปล่า search Google สักนิดนึงนะครับผูกดวงใส่วันเดือนปีที่สำคัญที่สุดจริงๆคือเวลาเกิดนะครับท่านจะได้ว่าลัคนาท่านสถิตราศีสิงห์หรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ดูต่อกันไปได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ บอกแบบนี้นะครับ4เดือนนี้คนสิงห์จะมีกลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่ดีนะครับกลุ่มที่พฤหัสจรเป็นกาลีนะครับแต่ถ้าหากไม่ใช่แล้วเป็นกลุ่มน้อยนะครับถ้าไม่ใช่แล้วอ่ะ4เดือน ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับมกราจนถึงเมษาพฤษภาเนี่ยชีวิตท่านเนี่ยสามารถเรียกว่ากักตุนความสำเร็จได้นะครับอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่บอกครับดาวมารุมมาตุ้มเนี่ยมันเดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเท่ากับ6เดือนแรกนะครับ6เดือนแรกจริงๆให้5เดือนละกันนะครับชีวิตคนสิงห์เนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยนะครับถ้าหากใครคิดจะเรื่องงานนะครับถ้าหากใครคิดที่จะเริ่มต้นทำกิจการใหม่ๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับคนสิงห์คิดแน่นอนนะครับบางคนมีแฟนแล้วมีความรักก็ได้นะครับหรือได้เริ่มต้นกิจการใหม่ๆแล้วนะครับวางแผนมานานแล้วได้เริ่มสักที มกราจะเป็นเดือนที่ดีทีเดียวเลยนะครับทิศทางการงานของท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้พอต่อเข้าสู่กุมภาพันธ์เนี่ยดาวมันเดินไม่ค่อยดีนักหรอกครับดาวรวมๆกันไปตกในภพอริของท่านแต่อาทิตย์ดาวประจำตัวของท่านนั่นเองนะครับ จะขึ้นไป เล็งลัคนาท่านนะครับแล้วไปกุมอยู่กับช่วงที่ดาวพฤหัสกำลังจะถีบตัวราหูกำลังจะถีบตัวออกจากภพกรรมะของท่าน หลายๆคนจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานตรงนั้นนั่นเองครับออกจากงานเปลี่ยนงานเลยนะครับ บางคนรอขั้นรอตำแหน่ง หรืออาจจะต้องมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายปรับเปลี่ยนอะไรนะครับให้ท่านรู้ไว้เลยครับชะตาของท่านมันจะพลิกไปอย่างนั้นถามว่ามันจะพลิกไปดีไหมให้ท่านใช้สติดีๆนะครับถ้าหากท่านคิดจะ ทำกิจการเองนะครับออกจากงานมาทำกิจการเองขอให้ท่าน ใช้กิจการนั้นน่ะ คือใช้สตินะครับใช้สติแล้วก็ใช้องค์ความรู้นะครับใช้องค์ความรู้ เช่น ลองอย่างใจข้อดีข้อเสียเอากระดาษมาเขียนขีดครึ่งดูก็ได้นะครับข้อดีคืออะไรถ้าเราเปลี่ยนงานไปข้อเสียข้อที่ต้องระวัง แล้วหนทางแก้ไขมีไหมถ้ามีแล้วเนี่ยพอท่านเขียนครบเสร็จท่านจะตัดสินใจได้นะครับว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมีอะไรต้องปรับปรุงต้องแก้ไขนะครับให้ทำให้เสร็จใน3เดือนแรกนะครับ3เดือนแรกแล้วงานของท่านจะเริ่มรันออกไปได้บอกแบบนี้นะครับคุณสิงห์ครับ งานที่ท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จจริงนะครับคืองานที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสียนะครับหรืองานที่จะต้องเดินทางไปทำงานไกลๆซึ่งมีโอกาสสูงนะครับใครตกงานอาจจะต้องไปหางานที่ไกลที่ไกลถิ่นซะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ ขั้นตอนเป็นประมาณนี้นะครับโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จก็มีแต่คนสิงห์ครับ ชีวิตคนเนี่ยมันไม่ได้โดยโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ความสำเร็จมันต้องรอคอยนะครับสำหรับคนสิงห์ใครๆก็ปรารถนาครับที่จะให้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีเปรียบเสมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแต่คนสิงห์จะไม่ใช่แบบนั้นนะครับคนสิงห์เนี่ยเริ่มทำอะไรเนี่ยอุปสรรคมันจะเยอะหน่อยนะครับในปี65โดยเฉพาะผ่านครึ่งปีไปเนี่ยขอให้ท่านทำอะไรที่มันดีอยู่แล้วนะครับหรือที่มันมีทิศทางความสำเร็จขอให้อดทนนะครับความสำเร็จต้องรอคอยนะครับ อย่างที่บอกครับ พอพฤหัสเดินเข้า ภพมรณะท่านไปเนี่ย หลายๆส่วนความสำเร็จองค์ความสำเร็จทุกความสำเร็จจะไม่เกิดตอนพฤหัสเสียนะครับ อันนี้อาจารย์บอกได้แบบนี้แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นได้ครับเช่นคนเราเนี่ย ใครอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งอยู่ดีๆถ้าได้บ้านสำเร็จรูปปั้งสวยตามต้องการเลยนะครับเปรียบเสมือนบ้านก่ออิฐฉาบปูนเหมือนรางวัลที่หนึ่งครับใครก็อยากได้แต่ชีวิตจริงมันต้องสร้างนะครับเริ่มแต่ซื้อที่กู้แบงค์หาแปลนบ้านจ้างผู้รับเหมาเห็นไหมครับ คนสิงห์จะอยู่ในช่วงนั้นนะครับช่วงที่ว่าจะต้องทำนะครับ สู้ฟันฝ่าแก้ไขนะครับแล้วชีวิตของท่านก็จะดีแต่ถ้าคนที่พื้นดวงการงานแน่นอยู่แล้วนะครับแน่นอยู่แล้ว ให้ไประมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเกิดการเปลี่ยนนายเปลี่ยนหัวหน้าเป็นผู้ใหญ่ท่านโดนโยกย้ายไปเดินทางไกลไม่ต้องไปซีเรียสนะครับอดทนปีหนึ่งครับนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกเหมือนฝนตกครับท่านเตรียมตัวความพร้อมไว้ได้เลยครับ เตรียมของเล่นหาหนังสนุกสนุกไว้ดูมีอะไรต้องทำก็ทำไปแค่นั้นเองครับ ชีวิตมันจะมารุตุ้มแบบนี้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวด้วยนะครับเพราะว่าพอราหูย้ายเข้าภพ สุภะไปนะครับบางคนน่ะ อาจจะมีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ลำบากไม่สบายทำให้ท่านจะต้องไปดูแลนะครับประมาณนั้น อย่างหนึ่งที่จะแก้ได้นะครับราหูเดินเข้าภพสุภะไปบวกพฤหัสเข้ามรณะไปใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับหรือได้คู่ครองต่างประเทศหรือมีเกณฑ์ที่ต้องย้ายไปต่างประเทศจะประสบความสำเร็จคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูงทีเดียวครับถ้าลัคนาท่านสถิตราศีสิงห์นะครับ ทีนี้ ความรักเนี่ย หลายๆคนครับตกลงปรงใจคบกันเป็นแฟนนะครับถ้าพื้นดวงท่านไปกันได้ครับท่านก็จะผ่านไปได้สบายๆอาจจะลงเอยถึงขั้นแต่งงานทีเดียวเลยนะครับราหูเจ้าเรือนปัตตนินะครับไปอยู่ภพสุภะแต่ขณะเดียวกันพฤหัสเดินเข้ามรณะเพราะฉะนั้น อาจจะตกลงตรงใจ ตามแฟนไปอยู่ย้ายที่อยู่ไปอยู่กับแฟนนะครับหรือบางคนถ้าพื้นดวงไปกันไม่ได้เนี่ยพอพฤหัสเข้ามรณะไปก็เลิกนะครับเลิกแล้วไปเจอคนใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับท่านจะสมองปลอดโปร่งขึ้นระดับหนึ่งนะครับทีนี้เดือนไหนจะเป็นเดือนที่ดีไม่ดีดูอาทิตย์นะครับดูอาทิตย์นะครับดาวประจำตัวท่านนั่นเองนะครับถ้าไปสถิตในภพดีนะครับอย่างมกราคมเนี่ยอุปสรรคปัญหาท่านเยอะนะครับ กุมภาพันธ์ไปท่านตัดสินใจได้รู้สึกมีความปลอดโปร่งนะครับมีนาคมเนี่ยท่านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆ เมษายนเป็นต้นไปนะครับเมษายนเป็นต้นไปที่ท่านจะ ได้เริ่มต้นนะครับเมษาพฤษภามีนา กรกฎาอะไรก็ตามนะครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย จากนั้นไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับคนสิงห์ก็จะเริ่มลงตัวขึ้นนะครับทีนี้คนเราทำงานก็เพื่อการเงินนะครับมีเงินสักอย่างชีวิตก็แก้ปัญหาได้เยอะแล้วครับบอกแบบนี้การเงินของคนสิงห์ในปี65จะเป็นเช่นไรนะครับ ทีนี้พุธ เนี่ย ในปี65นะครับอาจารย์ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ถือว่าไม่ได้เสียหายนะครับไม่ได้เสียหายแต่คนสิงห์การเงินการทองจะเริ่มลงตัวจริงๆจังๆเนี่ยมันจะไปอยู่ตั้งแต่หลังสงกรานต์ไปนะครับเช่นท่านอาจจะได้เงินจากการตกงานนะครับได้เงินจากการสูญเสียอะไรบางอย่างบางคนได้รับมรดกได้อะไรนะครับมันไม่ใช่ปีที่คนสิงห์จะลงทุนใหญ่นะครับอาจารย์บอกแบบนี้3เดือนแรกถ้าจะลงทุนใหญ่เนี่ยลองเช็คดวงชะตาเองนะครับมักจะเป็นคนกลุ่มน้อยที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงมันเป็นช่วงที่คนสิงห์เนี่ย ควรจะทำแล้วหาความมั่นคงแบบเรียบง่ายนะครับหรือเป็นปีที่คนสิงห์ชาร์จแบตนะครับแล้วปี66 67ค่อยว่ากัน ฟังแล้วสบายๆนะครับคนเราเหนื่อยมาเรื่อยๆแล้ว อยู่กับตัวเองบ้างปีหน้าควรจะอยู่กับตัวเองใช้ชีวิตนิ่งๆนะครับอะไรสมควรทำอะไรที่ดีอยู่แล้วก็ทำไปหาความสุขในชีวิต บางคนอยากจะไปพักผ่อนต่างจังหวัดบ้างก็ไปนะครับแต่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้รอสัก หลังสงกรานต์ไปก็ได้นะครับถ้าจะชาร์จแบต 3-4 เดือนแรกควรจะตัดสินใจทำเยอะๆให้เกิดความมั่นคงนิ่งๆอะไรสักอย่างโดยเฉพาะเรื่องงานนะครับเอาละครับบทสรุปปี65ของคนสิงห์เนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้สำเร็จก่อนสงกรานต์นะครับจะดีมากๆนะครับให้ฟินิชนะครับว่าทิศทางต่อไปเราจะทำแบบนี้นะครับไม่ว่าใครที่จะลงทุนทำกิจการอะไรก็ตามนะครับหรือคนที่จะเปลี่ยนงานคนที่จะตัดสินใจเรื่องความรักนะครับแล้วหลังจากนั้นไปคนสิงห์ควรจะใช้ชีวิตนิ่งๆชาร์จแบตนะครับเลิกงานกลับบ้านดูหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วชีวิตท่านปัญหาจะน้อยนะครับย้ำนะครับคำสอนพระพุทธเจ้าเอามาใช้แบบนี้คนสิงห์จะผ่านไปได้แล้วก็ประสบความสำเร็จดีระดับหนึ่งนะครับก็คือ1สตินะครับพระพุทธเจ้าสอนให้มีสติ2อย่าขจัดปัญหา ให้รักษาศีลห้าให้ดีนะครับถ้าท่านมีศีลมากเท่าไหร่ปัญหาในชีวิตท่านจะน้อยนะครับ 3ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จให้ท่านใช้หลักอิทธิบาท4ของพระพุทธเจ้าท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะครับงานนำมาซึ่งเงินนะครับแล้วคลิปรายเดือนเดือนไหนจะดีมากน้อยอะไรก็ค่อยมาฟังกันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าฟังแล้วคิดว่าเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจารย์ก็สวัสดีปีใหม่กับคนสิงห์นะครับ 3-4 เดือนแรกทำเยอะๆตัดสินใจอะไรอยู่ในช่วงนั้นนะครับบายบาย